Oh, where have I been? Stupid silence. You've been standing right there all along, even though it's been unspoken so long. I'm only
บรรยากาศยามเช้า ตอนนี้เวลาจักโมงแล้วพี่น้อง พุ้นน่ะ เบิ่งกำแพง เหลืออยู่ โอ้ สิ 9 โมงแล้ว กำแพง เอาดินถม โพดโพโมแปง แต่เบิ่งสระเฮาบัดทีนี้ โอ้ สวิมมิ่งพูล <laughs> สระว่ายน้ำ โอ้ ยังเหลืออยู่หย่อมหนึ่งหม่องนี้ ต้องให้แล้วมื้อนี้เด้นี่ ว่านำบ่พี่น้อง ว่าซั่นนี่ เอ้ย สนุกแมคโครเล่นนะเนาะ บรรยากาศ น้ำออกพี่น้อง เพิ่นต้องดูดน้ำออก บ่ซั่นจกบ่ได้ น้ำออกแล้ว ใสปิ้งเลย ยังบ่ 4 เมตรเด้ ย่างไปเบิ่งทางพุ้น เพราะว่าเพิ่นเอาดินลงไป อันที่เหลืออยู่หม่องน้อยหนึ่ง น้องต้องเอาลงไป บ่ซั่นกะ มันสิกลายเป็นคลอง คลองหลวง <laughs> บ่อยากพากย์เด้อพี่น้อง <laughs> หม่องนี้เพิ่นเอาดินถมคูสระ เป็นคูอ้อมสระเนาะ สูงบัดทีนี้ คลองอยู่เลิกพุ้นเด้พี่น้อง อันคลองบักอยู่บักเลิกเลยนี่ เห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่ อันต้นอันลำไย หายไปต้นหนึ่งเลย ดินถมพุ้นนอนเอเลดอยู่ <laughs> เดี๋ยวสิถ่ายพี่น้องเบิ่งกลับหน้ากล้องก่อนเนาะ เอาหมุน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  พาพี่น้องหมุนติ้ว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  เบิ่งบรรยากาศ โอ้ย กลับหน้ากล้องมาทีนี้ นี่หลังบ้านต้นลำไยต้นนี้กำลังแตกยอดใหม่ แต่งเสานี่เหลือแต่ตอ ก็สิเป็นทรงนี่แหละพี่น้อง ต้นลำไย พู้นคลองลึกไปทีนี้ นี่หม่องทางลง หม่องแมคโครสิลงกลับเด้อนี่ นี่ต้องออกสวนหลังบ้านนี่เนาะ พุ้นเสาไฟฟ้าอยู่พุ้น ตากจุดไว้เนาะ เห็นบ่ค่ะต้นลำไย SL ไปแล้วค่ะต้นนี่มันสิรอดบ่ล่ะฮึเพิ่นฝังลงแล้วเนาะ โอ้ บ่รอดก็ซ่ามัน คอย โอ้ย ต้นกล้วยอ่ะ มีอยู่ 3-4 เขี้ยพุ่นเด้นี่ เดี๋ยวหนาฝนมาดินมันก็สิค่อยสไลด์ลงเนาะคันดินบ่แน่นนี่เพิ่นกำลังปรับ หม่องหันให้ เพราะว่าที่มันไปสุดหม่อง แมคโครล่ะเนาะหม่องต้นลำไยพุ่นล่ะเพราะว่าฝั่งพุ่นก็เป็นที่เพิ่นเนาะ แต่งไปบัดนั้นเฮาดินเฮาแน่นเฮาคูสาเฮาแน่นแล้วเดี๋ยว ก็สิ ก่อกำแพงเนาะเฮ็ดกำแพงอ้อมเลยพี่น้อง สูงเจินเพิ่นไปนี่เอา เบิ่งบ่อสาเฮา บ่อสาเฮา น้ำใสปิ้งโอ้ย รถลอยเฮ็ดงาน ปับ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  อ๋อ อ๋อ กำลังดูดน้ำออกบ่ซั่นเพิ่นจก ดินที่เหลือหม่องหันบ่ได้แม่นต้องเอาน้ำออกน้ำมันซึมแล้วแม่ ยังไม่ได้เป้าหมายเอ้า หม่องนี้จกเฮ็ดหยังนี่เฮาสิต่อท่อบ่เฮ็ดจังได เพิ่นสิเฮ็ดอีหยังหม่องเนี่ย เนี่ย
นะ
เออ
อัดมันแน่นๆบ่ต้องมันพัง
โอ้ดีดีดี
เพราะว่ามันพังลงข้างล่าง
โอ้จะมาหาข่อยเด้อ <laughs> โอ้อัดมันแน่นๆโอ้ อัน คุยที่ไหนก็ให้พ่อเขาคุมอยู่พ่อก็ว่า30 80ว่ะก็บอกเอ้าไหนว่าใจ50ได้ยินว่า50นะบอก 50ไม่ได้50ไม่ได้ก็ขอ70แล้วเนาะ
น้ำมันมันแพงนะ
เออน้ำมันมันแพง อะไรมันก็แพงอยู่แล้วอย่าว่าแต่ค่าน้ำมันเลยค่าตั๋วเครื่องบินก็แพงนะ เอา เจ้าคือลงแก้ผ้าบะที่เนี่ยอย่าถอดเบิร์ดเด้อข่อยติดแดง เอางานงอก งานงอกแล้วพี่น้องเอ้ย หัวสูบบ่เฮ็ดงานต้องลงเล่นน้ำแต่เช้า โอ้เย็นไหมเย็นไหม โอ้ ขายแล้ว หนูให้แกอันรวมยอดเงินไว้เพราะว่าหนูต้องเตรียมเงินไว้ ฮู้บ่ล่ะ ไม่ว่าจากนี่ ซูมนี่ ถ่ายรอบทุกมุม ถ่ายทุกมุม เออ งานงอกพี่น้อง รถติด รถติดหล่ม คูสระ เตรียมโซ่ลากกันแล้วพี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ มีโซ่เส้นบักใหญ่เลยลาก เห็นบ่ ซูมเข้ามาอีกเบิ่งดูเนาะ ป๊าบ ติดหล่ม ติดหล่ม ขึ้นบ่ได้ ขึ้นบ่ได้ งานเข้าแล้ว งานเข้าแล้ว โอ้ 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 Kan I komme op, skatter?
มาอีกคันแล้วมาอีกคันแล้วเอาติดคันนี้ติดอีกบ่เนี่ย อ๋อ แดงใจไวถูกใจอีหลาแดงใจไวถูกใจอีหลาก็มาแล้ว <laughs> เดี๋ยวใส่ชุดบิกินี่ลงเล่นน้ำแน่ สิได้ช็อตเด็ดนี่นะ สิเอาช็อตเด็ดนี่นะ
โอ้ปลูกผัก
ลักษณะสิหม่องปลูกกินดอกแต้วเอ้ยเบิ่งน้ำเบิ่งทั่ว น้ำ แม่น เอาแล้วเอาแล้ว เอาคันพุ่นมาซอยดันได้นี่เนาะ ใส่โดมโดมมาแล้ว เอาหมุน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  หมุนหมุนหมุนพี่น้อง <laughs> เสียงก็ไป เสียงก็ไปหนีรถดำ หนีรถบรรทุก โอ้ยอย่านะอย่านะ เอากลับหน้ากล้องเบิ่งทั้งพุ่นบัดทีนี้
ไปเด้อน้ำท่วมบ้านเขา น้ำมันขุดขึ้นเด้อ
เดี๋ยวเขาแต่งเดี๋ยวเขาแต่ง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 เดี๋ยวให้เขาแต่งอยู่
น้ำไหลมาน่ะมันบ่มีหม่อง
โอ้ยเดี๋ยวเขาให้เขาแต่ง ขอบเดี๋ยวบัดตอนนั้นให้เขาแต่งอันคล้องนี่ ออก ให้น้ำมันไหลได้
เอ้า
ไว้เอาต้องลบเขาแล้ว
รถไหนเฮา
ไว้บ่ฮู้ละ เออรถไปตั้งพูดด้วย นำรถไถไปนี่แล้ว เอานำรถไถ รถไถดันบ่ไหวพุ่น เขาสิเอาคันพุ่นดัน เอาก็ดีตัวเก๊กะเขาไหม เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็แต่ง เขาก็ต้องลงกลับทางนี้อยู่แล้วนะ เขาก็แต่ง ต้องเอาไอ้แมคโครแต่ง รถแฮงปานนั้นนะ ดันบ่ขึ้นก็จักสิว่าจังไดเด้อ เอา ดันได้ ตบก้นบ่ เตะก้น ดันก้นบ่ ยกก้นขึ้น
อยากยกดาก
ว่ายกดากว้า เขาคือบ่เฮ็ดแต่แรกว่ะ เอา